มาดูเรื่องของการรับมอบใบประกาศรับรองคุณภาพนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วันนี้ทางด้าน PSU Healthcare Tech คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ได้มีการรับมอบใบประกาศรับรองคุณภาพนะคะ ISO ค่ะ จากทางด้านของ TÜV SÜD นะคะเพื่อพัฒนาเครื่องมือแพทย์ตามมาตรฐานสากลค่ะ วันนี้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รับมอบใบประกาศรับรองคุณภาพ NISO นะคะจาก TÜV SÜD ซึ่งเป็นผู้ตรวจกระบวนการการออกแบบและพัฒนาเครื่องมือแพทย์ ที่มีการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล เพื่อออกใบรับรองการตรวจสอบการจัดการคุณภาพ เพื่อแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของห้องปฏิบัติการจาก PSU Healthcare Tech คณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้รับการผลิตตามมาตรฐานการควบคุมคุณภาพทางการแพทย์สูงสุด โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทร วงศ์สิริ รักษาการแทนรองอธิการบดี ฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนิคม สุวรรณวร คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ และรองศาสตราจารย์ ดรณัฐฐาจินดาเพชร รองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ร่วมกันรับมอบ จากทางด้านของผู้จัดการทั่วไปบริษัท TÜV SÜD ไทยแลนด์ สำหรับ PSU Healthcare Tech เป็นหน่วยงานภายใต้คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับการจัดตั้งค่ะ เพื่อทำการวิจัยพัฒนา และถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการแพทย์ โดยการนำร่องเทคโนโลยีทางกายภาพบำบัด ซึ่งจะทำงานเชื่อมโยง และก็ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ หรือว่าบริษัทจัดหา ซึ่งเป็น provider ภายในประเทศ เพื่อแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆ ในด้านการแพทย์ อีกทั้งเป็นหน่วยงานที่ประกอบธุรกิจในการออกแบบและก็พัฒนาระบบ อุปกรณ์การติดตามการรักษา การทำกายภาพบำบัด และการดูแลสุขภาพ นอกจากนี้นะคะ PSU Healthcare Tech มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและก็ให้บริการที่ดีอย่างต่อเนื่อง โดยมีจุดมุ่งหมายหลักก็คือการทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจ จึงได้มีการกำหนดนโยบายคุณภาพคือ มุ่งมั่นออกแบบและพัฒนาระบบ อุปกรณ์ติดตามผลการรักษา การทำกายภาพบำบัด และการดูแลสุขภาพให้ได้มาตรฐานประสิทธิภาพความปลอดภัย และเพื่อประโยชน์สู่สังคม โดย PSU Healthcare Tech ได้ดำเนินการนะคะ ระบบบริหารคุณภาพนะคะ โดยมีขอบเขตครอบคลุมการออกแบบและพัฒนา ระบบและอุปกรณ์การติดตามการรักษา การทำกายภาพบำบัด และการดูแลสุขภาพ ซึ่งปัจจุบันก็มีอุปกรณ์ที่ได้ดำเนินการไปแล้วได้แก่ 1. ระบบประมวลผลภาพสำหรับการวัดองศา ของการเคลื่อนไหวข้อไหล่ที่ใช้ในผู้ที่มีปัญหาข้อไหล่ติด หัวไหล่ และก็ประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์วิดิทัศน์ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุในการทำกายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อไหล่ติด ระบบทำการวัดองศาของการเคลื่อนไหวข้อไหล่ วัดผลแบบไม่สัมผัส ซึ่งจะสะดวกต่อการใช้งาน แพทย์และนักกายภาพบำบัด สามารถปรับกฎเกณฑ์การฝึกฝนให้สอดคล้องกับผู้ป่วย สามารถติดตามผลของการรักษาได้ กระตุ้นความต้องการในการฝึกฝน และก็สามารถบันทึกรายงานผลได้แบบอัตโนมัติ 2 คือระบบติดตามและก็อุปกรณ์ช่วยบริหารข้อเข่า ระบบติดตามและก็อุปกรณ์ช่วยบริหารข้อเข่าก็จะประกอบด้วยชุดอุปกรณ์ที่ช่วยในการบริหารข้อเข่าทำหน้าที่ในการตรวจวัดปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของข้อเข่าและก็ระบบติดตาม 3 ระบบประมวลผลภาพสำหรับติดตามการทำกายภาพบำบัดเพื่อการฟื้นฟูปริมาตรปอด ซึ่งเครื่องนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการติดตามผลการฟื้นฟูของปริมาตรปอดด้วยเทคนิคการวัดค่าแบบไม่สัมผัส โดยใช้การประมวลผลภาพดิจิทัลจากภาพการใช้งานอุปกรณ์ กระตุ้นการฟื้นฟูปริมาตรปอด และ 4 ค่ะเป็นระบบติดตามและอุปกรณ์ช่วยบริหารกล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะคะบอกว่าใช้แรงดันน้ำกระทำต่อลมขอไปค่ะ ใช้แรงดันน้ำกระทำต่อท่อลมโดยตรง เพื่อวัดแรงดันอากาศที่เปลี่ยนไประหว่างการฝึกหายใจและปริมาตรปอด เรามีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะ เรื่องนี้จากทางด้านของผู้บริหารของมหาวิทยาลัยค่ะ
มีความสำคัญในเรื่องของการที่จะต้องได้รับรองมาตรฐานนะครับ ซึ่งในนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเราได้รับความร่วมมือนะครับกับทางTÜV SÜD นะครับซึ่งเป็นเรื่องขององค์กรที่จะช่วยในการ certify ที่มีความแม่นยำแล้วก็มีมาตรฐานชั้นสูงในระดับนานาชาตินะครับทำให้งานวิจัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับที่เราได้โชว์ในวันนี้ครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวขอผ่านให้ทางอาจารย์นะครับ ซึ่งทางทีมอาจารย์กับทางท่านคณบดี แล้วก็ทางทีมTÜV SÜD เองเนี่ยได้ช่วยกันฝ่าฟัน แล้วก็ช่วยผลักดันตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
พัฒนาต้นแบบแล้วก็ทดสอบตามมาตรฐาน นอกจากจะเป็น ISO 13485 เราต้องไปผ่านการทดสอบเรียกว่าซอฟต์แวร์เครื่องมือแพทย์IEC 62304 ซอฟต์แวร์ทางด้านความปลอดภัยทางไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็น IEC 60601 ซึ่งจะทั้งหมดนี้จะเป็นขั้นตอนอยู่ใน ISO 13485 หมดเลย นั่นคือก็จะสร้างความมั่นใจได้ว่าอุปกรณ์ที่เราดีไซน์ออกแบบนั้นได้รับการออกแบบตามขั้นตอน แล้วก็มีการทดสอบผ่านมาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็ เรียกว่ามีความปลอดภัยไปถึงผู้ใช้งานด้วยค่ะ แล้ว ในส่วนที่ว่าจะไปใช้งานได้เลยไหม ส่วนนี้เราจะเป็นส่วนที่ขอขอบเขตในเรื่องของการออกแบบและพัฒนา ซึ่งผลลัพธ์ของเราก็จะเป็น ต้นแบบที่ พร้อมที่จะให้บริษัทเข้ามารับเรียกว่าเทคโนโลยี transfer เอาไปผลิตค่ะ ก็สามารถในเบื้องต้นก็สามารถใช้งานได้ในห้องเขาเรียกว่าในภาคสนามกับอาสาสมัครนะคะแล้วก็ ถ้าอีก step หนึ่งก็คือบริษัทก็เอาไปผลิตแล้วก็ไปยื่นเรียกว่าขออย.เพื่อไปใช้งานจริงๆค่ะ
ขณะที่ทางด้านของผู้บริหารบริษัท TÜV SÜD นะคะให้ข้อมูลว่าบริษัท TÜV SÜD ค่ะเป็นบริษัทจากประเทศเยอรมนีนะคะที่เข้ามาประเทศไทยเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนหน้านี้ค่ะ บริษัททำหน้าที่นะคะในการเป็นหน่วยงานตรวจกระบวนการออกแบบ และก็พัฒนาเครื่องมือแพทย์ ที่มีการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล และก็ออกไปรับรองการตรวจสอบการจัดการคุณภาพ ซึ่งหากว่านวัตกรรมเหล่านี้นะคะได้รับการรับรองจากทางบริษัท TÜV SÜD ก็สามารถที่จะทำการผลิตเพื่อต่อยอดการจำหน่ายได้ ซึ่งถือว่าได้มาตรฐานสากลอีกด้วย เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารจากบริษัท TÜV SÜD ไทยแลนด์ค่ะ
หน้าที่ที่ให้ความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะได้มาตรฐาน ส่วนในการที่จะทางผู้ผลิตจะนำไปขายต่อ หรือจะนำไป ใช้งานต่อเนี่ยก็ต้องเป็น ฝ่ายทางฝ่ายของผู้ผลิตแล้วล่ะครับ ที่จะต้องเป็นคน ตัดสินใจ แต่ถ้าเราได้รับการ มาตรฐานจากทาง TÜV SÜD แล้วเนี่ยมันสามารถให้ความมั่นใจ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศเนี่ยสามารถที่จะรับนะครับผลิตภัณฑ์นี้ได้ เพราะได้มาตรฐานจากฝั่งของทางเราที่เราเป็นคนให้ Certificate อันนี้ไปแล้ว